าก พาเพลินเอาก้าดีโดเก่งมากพาเพลินพาเพลิน พาเพลินนี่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  อ้าวไม่ใช่อะไรวะ โอ้ เอามาแล้วตะกร้อมาแล้ว เอามาแล้ว เอากินน้ำมากินน้ำ
สามนักตะกร้อเหรอคะ
ตั้งแต่ ป่วยขาดน้ำนี่คือต้องใส่กระติกเป็นถังแล้วอะไปเอาไปด้วยตลอด <laughs> มาเสร็จพี่เถอะน้อง อ้าวเหรอเอาเหรอแล้วหนูไม่กลัวพี่นะ <laughs> ลุงบอกอะไร พามาทำไมอยู่บ้านเย็นๆดีกว่าพาพี่โดมาทำไม เอาดิเอาดิ หมดแรงละ เหนื่อยเหนื่อยพี่พาเพลินเหนื่อยแล้วลูก เอา พี่กล้าใส่ทรีทเมนต์ให้ เห็นไหมล่ะก็บอกแล้ว พี่กล้าใส่ทรีทเมนต์ให้พิศวาสน้องขึ้นมาเลย สะกิดด้วยอ่ะสะกิดให้ลุกด้วย <laughs> มา สะกิดมีสะกิดลุกให้ลุกด้วย พาเพลินมางงอ่ะพี่ก้าทำอะไรเขาอ่ะ พาเพลิน พาเพลินดึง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 มันไม่กัดมันไม่กัดดึงมันออกมาเนี่ยนิสัย
นั่งลง คอยสวยๆเป็นไหมคะ
เดี๋ยวโดนมีอย่าโดนมีจัดการ ตายตาย
ใจเย็น คอยคอย
เดี๋ยว <laughs> ซ่าเหรอซ่าเหรอ ซ่าเหรอ เฮ้ยพาเพลินพาเพลิน โดนยึดที่คืนแล้วค่ะ นั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถ เดี๋ยวจะต้องติดเบลให้ละมังป้า คาซีทน่ะ อันนี้ก็คือขากลับแล้วนะ อ่ะ สบายแล้ว ส่งพี่ปูยูเนียนมอลล์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับบ้านกัน เข้าสายบ้านยัง โอ้ยขออภัยค่ะโยก อ่ะ ขออภัยโยกไปนิดนึงถึงบ้านหรือยังถึงบ้านยังดูดิดูทางที่จะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกซอยหนึ่งก็ถึงแล้ว